คนเท่าเกียรติในชื่อชุดการแสดงข้ามปีดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย จักรว่ากอไปโจงก้าคือใคระคะคุณปู่ในหลวงตัดการที่สี่ในเรื่องท่านคเคยเสด็จมาที่นี่หรอคะใช่แล้วเสด็จมาทำอะไรที่นี่ไม่เห็นดีอะไรเลยเล็ไม่รู้จักเหตุการณ์สุลกยุประดาค่ะจ่กรว่ากอเหรอวันนี้แหละจะรู้รจักแน่นอนเข้าไปข้างในกับคุณเด็กเด็กจะรู้จักยังไงครับ <c oughs> สิงหาคมพุทธศักราช2411ที่นี่ที่ไหนเรืเ่อกอเหรอกลางวัเลเดี๋ยวก็คือเนี่ยน่ากลัวจังตรงนั้นขุดเต็มเลยทั้งคนไทยทั้งฝรั่งซุ้ต้องมีอะไรตรงนั้นแน่ๆเราเข้าไปดูกันเถอะสุริยค่าเกิดแล้ว เหตุการณ์รงตัางที่มันจะอยู่หัวโซนคูณไว้อยลลู่นานถึงสองปีทั้งเวลาและสถานที่ที่จะมองเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงสซนคนณได้อย่างแม่นยำจริงๆทัปรีชาสามารถด้านการคำนวณเป็นที่ประจักษ์แล้วในวันนี้เราขอขนานนามสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนี้ว่าคิ n งออสยามสกิลปหรือ,อปราคาของพระเจ้าปุษยา นี่กลางวันเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นตะวันสุริยุปราคาในเมฆเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดวงจันทร์บังแสงของดวงอาทิตย์บังไี้ยังไงดวงจันทร์ดวงเล็กกว่าดวงอาทิตย์ต้องเยอะก็ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่าไงเมื่อโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ในแนวรดับเดียวกันโดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกแนวดวงจันทร์ก็จะบดบังดวงอาทิตย์ สุงิยุปราคาเต็มดวงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนบแม่ไม่รู้ว่าในช่วงชีวิตของพวกเราจะมีโอกาสได้เห็นหรืเอล่าแม่ดูสิท่านเก่งมากเลยนะชาวต่างชาติตื่นเต้นกันใหญ่เลยว่าโกเป็นสถานที่ประิศา ผู้บังคับสนธ์พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเปื่อพิสูจน์การเกิดขุริยุปราชาเต็มดวงได้ยอย่างถูกต้องซึ่งทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าถึงสองปีว่จาจะเกิดขบุญยุปราชาเต็มดวงในวันที่18สิงหาคมพุทธศักราช2411พระองค์งได้ใช้ท่านี้เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์กางแจ้งเพื่อเป็นที่ชุมนุมของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกและคณะทุนการุณย์ของประเทศต่างๆในหลวงศกาที่สี่ ท่านสุดยอดเลยนะคะพูดภาษาอังกฤษก็ได้วิชาคำรวดก็เก่งในหลวงรัชการที่สจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพระิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและวันที่18สิสงหาคมที่เกิดสุริยุปราคาก็เป็นวันวิทยาศาสตร์ไทยไงในหลวงรัชการที่4เป็นพระมหากษัตริย์ที่เก่งมาก เป็นตัวอย่างของผู้ใส่การศึกษาความรู้ใหม่โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์โชคดีว่าจำเป็นศูนราคาได้แม่นยำรวดเร็วถึงสองปีวช่างัชาติยังขึ้นองนี้เริ่มการศึกษาวิทยาศาสตร์ในสังคมไทยเป็นรากฐานให้แก่ความเจริญในปัจจุบันสมกับที่ชาวไทยถวายพระราชา จะรู้ไหมว่าสูตรราคาเกิดขึ้นได้ยังไงมานั่งสิจะอธิบายให้ฟังสอบคุณนะวันนี้คินโลก